ไปแบ็คแฮนด์ลูกนี้ cross มาสวยฮะหมวยนิกกระชากมาเลอเลอตบไปโฟร์แฮนด์ยังรับได้อยู่ครับผมลูกนี้ใส่มาลูกนี้ เลอเลอกระโดดขาคู่ตบไม่อยู่โอ้โห สิบเจ็ดต่อสิบสี่ฮะ เหนียวเหนียวจริงๆครับผมสำหรับหมวยนิก น้องเกียร์เสิร์ฟครับ เลอเลอผลักมาฮะ แบ็คแฮนด์ cross มาลูกนี้ฮะรออยู่หน้าเน็ตยังทันอยู่ ตอนนี้ครับผมตบลงมาเลอเลอวางครับผลักมาลูกนี้ยังทันครับผมสำหรับเลอเลอ อ่าแล้วผมเลอเลอครับผมกระชากสู้กับหมวยนิกอยู่ฮะวางหน้าเน็ตครับผมลูกนี้ เมเม่มาอยู่ครับหมวยนิกตัด cross ยังทันอยู่หมวยนิกตัดวาง ยังได้หมวยนิกตบลงไปติดไม้ เลอเลอใส่มาหมวยนิกสวนตรงหมวยนิก และลูกนี้หมวยนิกกับเลอเลอใส่ลงมาเปลี่ยนทางยังเหนียวอยู่ยังไงหมวยนิกเลอเลอ มาแล้วผม cross มาติดไม้ของเมเม่ฮะ ตบลงมาให้น้องเกียร์บ้างครับผม กระชากมาหมวยนิกตัดยอดยังได้อยู่ครับผมลูกนี้ของใครฮะแต้มใหญ่แต้มใหญ่ แบ็คแฮนด์ลูกนี้มาน้องเกียร์กระชากกลับเมเม่กระชากมาลูกนี้ครับผมแบ็คแฮนด์ลูกนี้ยังทันอยู่ปั่นหน้าเน็ตยังที ตบมาครับผมเอาแล้วผมเริ่มมีเสียง cross มาเกียร์ครับผมกระชากกลับเมเม่ลงมาลูกนี้ยังได้อยู่ เลอเลอหมวยนิก เลอเลอ เลอเลอหมวยนิก แบ็คแฮนด์น้องเกียร์ยังไม่อยู่ เมเม่หมวยนิกยังไม่อยู่ เออแล้วลูกนี้โอ้โห สุดยอดครับผม ปรบมือให้เด็กมาหน่อยครับผมลูกนี้
แล้วอย่างนี้เรียกว่าเหนียวยังไง
สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับผมลูกนี้ฮะ
แบบนี้เรียกว่าเหนียวอะไรอะ
เหนียวยันหนัง โอ้โห สุดยอดครับผมลูกนี้ฮะ ทำมาคนใน Facebook สะดุ้งเลยครับตอนนี้ฮะ ยี่สิบคนตอนนี้ครับผมดูอยู่ฮะให้กำลังใจเด็กๆได้นะผมตอนนี้ฮะ ตะกี้เห็นช็อตเมื่อกี้ครับผมจดจำเลยครับผมต้องตัดเป็นคลิปแล้วเอาลงฮะ ลูกนี้ฮะ แรลลี่กันนานเลยทีเดียว ขอเซตสามได้ไหมครับผมได้ดั่งใจแล้วผมตอนนี้เซตสามอยู่ฮะ สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวไป replay นับกันเอาเองครับผมแรลลี่เมื่อกี้ฮะ มาต่อที่แต้มนี้ครับผมเลอเลอ เสิร์ฟลูกนี้ให้กับเกียร์